เราจะมาเรียน verb das Verb นะคะ หรือ die Verben ถ้าเป็นมากกว่า2คำ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำกริยาหรือ das Verb คำว่า sein sein und haben นะคะ sein und haben ก็คือวันนี้มี2ตัวที่จะเรียนนะคะ im Präsens im Präsens ก็คือ ในรูปของปัจจุบันนะคะ เราจะมาเรียนกัน ซึ่งคำว่า verb นี่ก็คือเป็นคำกริยาเนอะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัว Verb sein นะคะ Verb sein ก็ภาษาไทยก็คือว่าเป็นอยู่คือนะคะ เป็นอยู่คือก็คือ Verb sein ก็คือ im Präsens ก็คืออยู่ในรูปของปัจจุบันนะคะ ส่วนที่ได้เขียนตัวย่อยๆนี่ bin war oder bin gewesen ก็คือเป็นส่วนของ รูปของ ปัจจุบันคือ bin ich bin นะคะ หรือ ich war ก็คือ Vergangenheit ก็คือผ่านมาแล้ว หรือว่า bin gewesen ก็คือ เป็น perfect ก็คือเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่เราจะไม่คุยในส่วนของ อดีตหรืออนาคต วันนี้เราจะมาอยู่ที่ปัจจุบันก็คือ Verb sein นะคะ Verb sein ก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Verb haben Verb haben ก็คือ แปลว่ามีนะคะ ส่วนมาก Verb haben เนี่ยเวลาคำกริยาตัวเนี้ยเวลาเราใช้เนี่ยเราจะผันกับกรรมตรงเนาะเพราะว่ามันถูกมีใช่ไหมคะถูกมีก็คือจะเป็นอะไรที่แปลว่ามี ในส่วนของ in Klammer ก็คือ ich habe ก็คือปัจจุบัน hatte ก็คือ Vergangenheit แล้วก็ habe gehabt นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนในส่วนของคลิป ในวันต่อไป วันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของคำกริยา ซึ่งแปลว่า sein ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือ แล้วก็ haben ที่แปลว่ามีนะคะ มาดูต่อไปนะคะ ในส่วนของ sein แล้วก็ haben im Präsens นะคะ เราก็รู้แล้วว่า sein นี่คือแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ก็คือส่วนมากคำว่า sein เนี่ย หรือ verb คำกริยาตัวนี้นะคะ มันจะ ไม่มีกรรมหรอกส่วนมาก มันก็จะ ผัน คู่กับคำคุณศัพท์นะคะ haben เนี่ยก็จะใช้เฉพาะในส่วนของ คำนามนะคะคำนามที่ใช้แทน สัตว์สิ่งของบุคคล จะไม่ใช้กับคำ adjective นะคะแบบ haben ซึ่งเราจะมาดูตารางการผันของคำกริยาที่แปลว่าเป็นอยู่คือหรือว่า Verb sein นะคะ ส่วนที่สำคัญในส่วนของการเริ่มต้นเรียนคำกริยาเราต้องพยายามผันนะคะ ผันคำกริยาให้ได้ แล้วก็ให้ตรงนะคะ ก็คือให้คล่อง เช่น ich คือตัวฉันนะคะ ich bin ตัว bin เนี่ยก็คือเป็นการผันของ Verb sein คือคำกริยานะคะ ich bin Du bist du คือเธอนะคะ Er sie es ก็คือเขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มันนะคะ เป็นเพศกลางก็ได้ ใช้ ist ihr พวกหล่อนนะคะ พวกหล่อนก็คือประธานบุคคลที่3คือ ihr seid wir sind นะคะ wir คำนี้คือพวกเรานะคะ wir sind sie sie ตัวเล็กที่เขียนตัวเล็กก็หมายถึงว่า sie ที่เป็นมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็คือ sie sind นะคะ sie sind คือพวกหล่อนนะคะ พวกหล่อนเหมือนกับ wir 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 sind นะคะ wir พวกเรา sie คือพวกหล่อนนะคะ แต่ว่าถ้า sie ตัวใหญ่เวลาเขียนตัวเนี้ย formell formell ก็คือหมายถึงว่าเป็นทางการนิดนึงคือให้เกียรตินะคะ ก็จะเป็น sind นะคะ sie sind นะคะ ในส่วนของ ich bin du bist er sie es ist ihr seid wir sind sie sind und sie sind เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็พยายามจำให้คล่องนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ใช้ในการผันการแต่งรูปประโยค Verb sein นี่มันจะเวลาแต่งประโยคเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของ Verb haben haben ก็แปลว่ามีนะคะ เรามาดูการผันนะคะ การผันตามประธานนะคะ การผัน Verb เนี่ยเขาก็จะผันตามประธานอย่างที่เรียกบอกว่าตัวประธานเนี่ยเราต้องคล่องนะคะ คล่องในส่วนของประธาน เช่น ich habe นะคะ ตัวนี้ ich habe ฉันมี du hast du hast สังเกตไหมคะตัวข้างหลังจะเป็น st แล้วก็ er sie es เขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มันคือ hat hat สังเกตว่าตัว t นะคะ ตัว t ที่อยู่ตามท้ายเวลาเราพูดเราจะพยายามบอกเสียงให้มันเป็นเอื้อนในลำคอมาเป็นตัว t นะคะ ihr พวกหล่อน ihr habt habt นะคะ ihr habt wir haben wir haben ก็คือสังเกตไหมคะว่า wir พวกเราเนี่ย ตัวข้างหลังมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นตัว a แล้วก็ตัว n นะคะ an หรือ sie haben sie ในส่วนนี้คือ sie ที่เป็นกลุ่มมากกว่า2นะคะพวกหล่อนนะคะ หรือ sie formell ก็คือพวกอย่างที่พูดเป็นคำสุภาพหรือที่ให้เกียรติเขาก็เป็น haben นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาทวน Verb haben คำกริยาคำว่ามีอีกรอบหนึ่งก็คือนะคะก็คือ ich habe du hast er sie es hat ihr habt wir haben sie haben und sie formell คือ sie haben นะคะ การผัน นะคะกริยาง่ายๆ Verb sein ก็คือเป็นอยู่คือนะคะ แล้วก็ Verb haben Verb สองตัวนี้ทำไมได้ถึงเอามาเป็นตัวแรกในส่วนการเรียนของคำกริยาของการเริ่มต้น เพราะว่ามันเป็นคำกริยาที่ใช้บ่อยแล้วก็ใช้เยอะมากนะคะ ถ้าเราผันสองตัวนี้เรารู้คล่องว่า ich bin du bist er sie es ist หรือว่า wir sind อะไรพวกนี้ถ้าเราคล่องปุ๊บเนี่ยการแต่งประโยคเนี่ยมันจะไปได้เยอะแยะเป็นได้เป็น100ประโยคมากกว่าเลยนะคะ หรือว่า Verb มีเนี่ยฉันมีอะไรชีวิตฉันก็มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะมีบ้านมีรถมีอะไร พอเรารู้ว่าแต่ละตัวเนี่ย ich habe du hast er sie es hat พอเรารู้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะไปได้แล้วแต่งประโยค เพราะว่าหลักของการแต่งประโยคง่ายๆก็คือ subject ก็คือประธาน บวก กริยาแล้วก็บวกกรรมนะคะ ถ้าอย่างเป็นส่วนมากของ Verb sein Verb เป็นอยู่คือเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นประโยคง่ายๆ ที่ไม่ค่อยมีกรรมนะคะ มันจะมีแค่ประโยคประธาน subject บวก verb ก็คือบวกคำกริยา แล้วก็ตามด้วยคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ มันจะต่างกันนิดนึง อันนี้ก็เป็นในส่วนของการผันนะคะ การผัน verb ของ คำกริยา sein แล้วก็ haben นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยให้พยายามจำในส่วนนี้ให้ได้นะคะ ich bin du bist ich habe du hast นะคะ ต่อไป นะมาดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของ Beispiele Beispiele ก็คือตัวอย่างหลายตัวอย่างนะคะ ที่เรียกรวมมาเป็นในส่วนของ Beispiele mit sein und haben นะคะ Beispiele mit sein und haben ก็คือตัวอย่างการแต่งประโยค แล้วก็ข้อแตกต่างของ Verb คำกริยา sein ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ แล้วก็ Verb haben ที่แปลว่ามีนะคะ ซึ่ง Verb sein อย่างที่เรียกเกริ่นตอนแรกแล้วว่า Verb sein เป็นอยู่คือเนี่ยมันจะตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะก็คือ adjective นะคะหรือ substantive substantive ก็คือพวกคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ แทนสิ่งของสัตว์ หรือว่าพวกคนใช่ไหมคะ เช่น เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ ในส่วนของ Verb sein ich bin die Lek ich bin die Lek คือฉันก็คือ ฉันคือเล็กนะคะ ฉันชื่อเล็กอะไรประมาณนี้นะคะทำไมเป็น ich bin เพราะว่า ich bin นะคะอย่างที่เราผันตามตาราง ich bin นะคะ die Lek ทำไมเป็น die Lek เพราะว่าเล็กจะเป็นเพศผู้หญิงนะคะ ถ้าเราใส่คำนำหน้าคือเป็น die Lek หรือว่า du เธอนะคะ du bist der Tom นะคะ der Tom เพราะว่าทอมเป็นผู้ชายใช่ไหมก็คือเพศ der du bist der Tom นะคะ แล้วก็ er Ist klein Er ist klein คือเขาตัวเล็กนะคะ klein คำนี้เป็น adjective ก็คือเป็นคำคุณศัพท์ที่ขยายว่าลักษณะเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะ หรือว่า cs ก็คือ er cs เขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มัน ist klein แล้วก็ใส่ได้ หรือว่า ihr ihr ล่ะคือหล่อนพวกหล่อนใช่ไหมคะที่เราผันข้างบนว่า ihr seid seid ตัวดอเด็กตัวเดนะคะตัวเดก็คือ seid müde müde นะคะคำว่า müde ก็คือแปลว่าเหนื่อยนะคะ สังเกตไหมเอ่ยว่าตัวอุ้มเหล่าเนี่ย ตัวอุ้มเหล่านะคะ ตัวว่า müde นะคะ เวลาเราพูดเราจะพยายามที่จะยื่น ริมฝีปากเราขึ้นข้างบนนะคะมันให้เหมือนกับ u นะคะ u คือ müde นะคะ ihr seid müde ก็คือเขาเหนื่อยนะคะ พวกหล่อนเหนื่อย หรือ sie นะคะ sie sind brav นะคะ sie ตัวนี้คือตัวใหญ่คือเป็น คำสุภาพนะคะ เป็นคำสุภาพหรือว่าเป็นพวกหล่อนก็ได้นะคะ สังเกตดูว่าประธานนะคะ ประธานถ้าอยู่หน้าประโยคเนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวใหญ่ตลอดนะคะ อันนี้เป็นข้อควรจำนะคะ Sie sind brav ก็คือวิพวกหล่อนเนี่ยช่าง น่ารักนะคะไม่ดื้อเลยหรือว่าเป็นคนบ้านนอนสอนง่ายนะภาษาไทยนะคะน่ารักมากเลยก็คือบอกอะไรก็ฟังบอกอะไรก็เชื่อนะคะ Sie sind brav นะคะ ต่อไป wir พวกเรา wir sind fix und fertig wir sind fix und fertig เพื่อนๆสังเกตไหมว่า fix und fertig ส่วนมากเวลาเขาพูดเขาจะพูดรวมกันก็คือเหมือนกับว่า โอ้ย พวกเราเนี่ยหมดแรง fix ก็คือไปไม่ได้เลยนะคะหมดแรงแล้วจับคือกล้ามเนื้อกล้ามอะไรก็คือหมดแรง fertig คือจบแล้วคือไปไม่ไหวไปต่อไม่ไหวคือหมดพลังงานนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Verb sein นะคะ Verb sein คือเป็นอยู่คือนะคะ ก็คือใช้สังเกตได้เลยว่าประโยคที่เล็ก เอามาเรียนกับเพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตว่ามันไม่มีกรรมเลยนะคะ มันจะเป็นประโยคที่บ่งบอกลักษณะว่านี่คือฉันนะ หรือนี่คือเธอหรือว่าเธอตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าเธอเหนื่อยลักษณะอาการ หรือคำกริยาเนี่ยคำว่า haben ที่แปลว่ามีเนี่ยมันจะไม่ตามด้วย adjective ก็คือคำคุณศัพท์ แต่มันจะตามด้วยคำที่ใช้เรียกชื่อแทนคนหรือสัตว์สิ่งของนะคะ เช่น ich habe Glück Glück นะคะ ตัวอุ้มเหล่าพยายามเอาปากให้มันขึ้นข้างบน แล้วก็เอามารวมกันนะคะ ich habe Glück นะคะ Glück ก็คือ มีความโชคดีนะคะ Du hast Pech ก็คือเธอมีความโชคร้าย ist Gegenteil นะคะ Glück ก็คือความโชคดี Pech ก็คือความโชคร้าย Er sie es hat Angst Er sie es ก็คือเขาผู้ชายหล่อนผู้หญิงแล้วก็มัน hat Angst ก็คือมีความกลัวนะคะ Ihr habt Talent Ihr habt Talent หรือ sie haben Geld นะคะ Sie haben Geld ก็คือหล่อนนะคะ หรือพวกหล่อนเนี่ยมีเงินนะคะ เล็กใส่ใน นี่ว่าเป็น viel ก็คือมีเยอะนะคะ เราสามารถที่จะเติมเวลาประโยคที่เราต้องการที่จะเสริมว่ามีเงินเยอะหรือมีเงินน้อย มีเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะเราก็ใส่ได้ แต่ว่าประโยคหลักๆก็คือ sie haben Geld นะคะ หรือว่า wir haben Mut พวกเรามีความคือไม่มีความกลัวคือมีความ กล้าหาญใช่ไหม Mut Mut ก็คือความกล้าหาญ เราจะสังเกตว่าประโยคทั้งหลายที่ใช้คำกริยา haben เนี่ย จริงๆคำว่า Glück Pech Angst Talent Geld Mut นะคะ ก็คือมันก็จะมีเพศก็คือคำนำหน้าคำนาม อย่างที่บอกว่าคำนำหน้าคำนามทุกตัวจะมีเพศเสมอ แล้วก็ สังเกตไหมเอ่ยว่าทำไม ในประโยคมันไม่ได้เขียนว่าใส่ das Glück หรือว่า das Pech นะคะ หรือว่า die Angst ทำไมถึงไม่ใส่ เพราะว่ามันเป็นการลักษณะการบรรยายถึง ความโชคดี ความโชคร้าย ความกลัวนะคะ หรือว่าความสามารถอะไรเงี้ย หรือว่า พวกเงินพวกนี้เขาจะไม่ใส่เพศนำหน้า หรือว่าพวกมีความกล้าหาญคำทั้งหมดเนี่ยที่เล็กใส่มาให้ มันจะไม่ผัน เป็น กรรมตรงนะคะ อันนี้มันจะเป็น Ausnahme Ausnahme ก็หมายถึงว่ามันก็จะมีข้อ ที่ ยกเว้นนะคะ เขาเรียกว่าข้อยกเว้น ซึ่งเวลาเราพูดเราก็จะ บอกว่า ich habe Glück นะคะ du hast Pech หรือว่า er hat Angst เราก็จะเป็นประโยคที่เล็กเตรียมมาในวันนี้ก็คือเป็นประโยคที่ คนที่นี่หรือว่าคนทั่วไปเขาพูดกันนะคะ เราไม่ต้องไปผันอะไรเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่เราเรียนวันนี้ที่เราต้องรู้คือเราจะต้องรู้ในส่วนของการผันนะคะ การผันของคำกริยา sein นะคะ ว่ามันผันยังไง ผันตามรูปของประธานที่อยู่ตามข้างหน้าประโยคนะคะ แล้วก็คำกริยาของ haben ที่มันผันนะคะ ผันในส่วนของ ตาม subject ก็คือคำประธานในประโยคนะคะ อันนี้ขอให้เราจำไว้ให้แม่นนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานที่ง่ายๆในการเรียนคำกริยาและเพื่อความชัวร์ในการแต่งประโยคนะคะ So อันนี้เดี๋ยว เมื่อกี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้เราดูนะเมื่อกี้เราเรียนในส่วนของประโยคไปเรามาดูนิดนึงว่าเล็กเขียนในส่วนของคร่าวๆว่ามันแปลว่าอะไรนะคะสมมติว่า die เล็กคือผู้หญิงชื่อเล็กเป็นเพศ die ก็ใส่ die ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น der Tom นะคะ der Tom หรือว่า müde müde นะคะก็คือเหนื่อย ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะสังเกตว่าคำคุณศัพท์เนี่ยพวก müde หรือว่า พวก glücklich ที่เป็นมีความ traurig ที่เป็นความ happy หรือว่า ความเศร้าหมองอะไรก็จะเป็นเขียนคุณศัพท์จะเป็นตัวเล็กตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นนิดหน่อย brav ก็คือไม่ดื้อนะคะบ้านนอนสอนง่าย fix und fertig คำสองคำนี้ส่วนมากเขาจะใช้รวมกันนะคะคือหมดแรงเหนื่อยหรือหมดพลัง klein นะคะคือเล็กตัวเล็กๆไม่ใหญ่หรือเล็กนะคะซึ่ง Gegenteil กับ groß นะคะ klein หรือ groß พวกคำคุณศัพท์พวกนี้มันจะเขียนตัวเล็กตลอดนะคะดูนะ das Geld das Geld มันเป็นเพศ das ก็จริงนะคะแต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไม่พูดคำนำหน้าคำนามเลยเราจะตัดออกไปเลย เช่นเราจะบอกว่า ich habe Geld หรือ ich habe kein Geld นะคะจะไม่มี das จะไม่มี ich habe das Geld จะไม่มีใครพูดนะคะหรือ ich habe แล้วก็จะใส่ว่ามีเงินเยอะหรือน้อยใช่ไหม ich habe viel Geld ich habe kein Geld นะคะแต่จะไม่มีใครพูดว่า ich habe das Geld จะไม่พูดนะคะเป็น Ausnahme ก็คือเป็น พิเศษนิดนึงนะคะดูนะ das Pech das Pech ก็คือความโชคร้ายเป็นเพศ das แต่ว่าเราพูดเราก็เช่นเรามีความโชคร้ายแต่ว่า ich habe Pech นะคะ ich habe Pech พวกความรู้สึกพวกนี้ อย่างที่ได้บอกตอนต้นว่าเขาจะไม่ใส่คำนำหน้าคำนามเขาจะตัดออกไปเขาใส่เฉพาะตัวปกตินะคะหรือ ich habe Glück ich habe Glück หรือว่า wir haben Talent oder Talente ถ้ามีความสามารถหลากหลายนะคะก็เป็นกับ ผู้ใด อันนี้ก็เป็น die Angst นะคะ die Angst คือ wir haben Angst นะคะคือเรามีความกลัวหรือว่า wir haben Mut นะคะพวกนี้ตัดคำนำหน้าออกไปนะคะเราจะไม่ใส่อันนี้เป็น Ausnahme นะคะ มาดู ถ้าเราจะแปลงประโยคจากประโยคบอกเล่านะคะประโยคบอกเล่ามันจะตามด้วยข้างหลังจุดเนี่ยมันจะ ตามด้วยจุดเสมอนะคะเป็นหลังจากจบประโยคแล้วก็ตัวข้างหน้า มันในประธานเนี่ยมันจะเป็นตัวเขียนตัวใหญ่นะคะก็เป็นกฎเล็กๆน้อยๆนะคะสังเกตไหมเอ่ย Du bist der Tom เธอคือทอมนะคะ เธอคือทอม Bist du der Tom เป็นทอมใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมคะ จะสังเกตว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนจาก ประธาน subject เนี่ยสังเกตไหมคะ มาอยู่ ปกติถ้าเป็นประโยคบอกเล่าประธานจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่ประธานมันมาอยู่ตำแหน่งที่สองตัวนี้นะคะ และตัว verb จาก bist ตัวนี้จากอยู่ที่สองมันจะสลับมาเปลี่ยนข้างหน้า มันก็จะเปลี่ยนเป็นประโยค Frage นะคะ มันจะ Bist du der Tom เธอเป็นทอมไหม หรือว่าดูตัวอย่างก่อนนะ อย่าเพิ่งงงนะคะ Ich bin glücklich ฉันมีความสุขนะคะ Ich ตามด้วย subject plus verb und plus adjective นะคะ und dann พอเราจะต้องการให้มันเป็นคำถามปุ๊บ เราก็จะเอา verb มาอยู่ข้างหน้านะคะ เป็น bin ich glücklich ฉันมีความสุขไหมเนี่ย ใช่ไหมคะ ประโยคแรกคือฉันมีความสุข ถ้าเราถามเปลี่ยนประโยคเมื่อไหร่เป็นคำถามก็ bin ich glücklich นะคะ หรือว่า er ist traurig เขาเศร้า ist er traurig เขาเศร้าไหมเนี่ยใช่ไหมคะ มันก็จะเราก็จะได้ประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคคำถามในเคสที่เราต้องการที่จะแปลงประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็มีทริคง่ายๆ สั้นๆนะคะ แล้วก็ ดูนะ wir haben Mut พวกเรามีความกล้าหาญนะคะ หรือ haben wir Mut พวกเรามีความกล้าหาญไหมเนี่ยใช่ไหมคะ haben wir Mut ก็คือแปลงจากประธานเอาไปใส่ตำแหน่งที่ 2 แล้วก็เอาตัว verb คำกริยานี้นะคะกลับมาอยู่ข้างหน้าประธานแทนเปลี่ยนประโยคแค่นั้นเองนะคะ ส่วนที่เหลือในส่วนของ substantive หรือว่าพวก adjective เนี่ยเหมือนเดิมไม่ต้องไปเปลี่ยนเขานะคะ เปลี่ยนแค่ตัว subject แล้วก็ตัว verb เปลี่ยนแค่ตำแหน่งกันจาก ประโยคบอกเล่าก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะ ดู ihr habt Zeit พวกเรามีเวลา Habt ihr Zeit Habt ihr Zeit พวกเรามีเวลาไหมเนี่ยใช่ไหมคะ มันก็จะแปลงหรือว่า Sie haben Geld หล่อนหรือคุณมีเงินนะคะ Haben Sie Geld หล่อนมีเงินไหมเนี่ยใช่ไหมคะสังเกตดูว่าจากจุดตำแหน่งประโยคบอกเล่า Punkt der Punkt มันก็จะเป็น Fragezeichen มันก็จะเป็น ประโยคคำถามนะคะ เมื่อกี้เล็กเกริ่นแล้วว่าในส่วนของคำกริยา haben นะคะ ปกติเนี่ยถ้ามันไม่ใช่เป็นกรณีพิเศษเหมือนที่เราเรียนประโยคที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีกฎของ accusative อยู่ง่ายๆนะคะ กฎของ accusative ก็คือ ในส่วนของคำกริยา ที่แปลว่ามีหรือ Verb haben นะคะ มันจะ ส่วนมาก มันจะมีกฎของมันคือจากเพศ der เนี่ยมันจะผันเป็น den นะหรือ einen แล้วแต่ว่าประโยคนั้นๆเนี่ยเขาต้องการที่จะ ให้เป็น คำนามที่เฉพาะเจาะจงหรือว่าไม่เฉพาะเจาะจงเช่น den หรือ einen นะคะส่วน เพศ die แล้วก็ das นะคะ มันจะยังอยู่ในรูปของปกติเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎง่ายๆของคำกริยา haben นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทบทวนแล้วก็เลยทวนให้นิดหน่อยเนาะแต่วันนี้ที่เราเรียนกัน สำหรับขั้นพื้นฐานของ Anfänger ก็น่าจะเป็นในส่วนของ เราน่าจะเก่งในส่วนของการผันคำกริยา Verb คำกริยา sein แล้วก็ haben นะคะเพื่อว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการที่เราจะแต่งประโยคแล้วก็การสร้างประโยคที่ถูกต้องอันนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องรู้และส่วนของ ทริคในส่วนของ Verb haben ส่วนมากถ้ามันเป็นประโยคนะคะที่เป็น ด้วย มีคำนำหน้าคำนามที่เป็นเพศ der นะคะมันก็จะถูกผันเป็น den หรือ einen ส่วนเพศ die หรือว่า das ยังอยู่ในปกตินะคะเรามาดูนิดนึงเช่น ich habe ein Kind ฉันมีลูกหนึ่งคนใช่ไหมคะ หรือเพราะว่าทำไมถึงเป็น ein Kind ทำไมถึงไม่เป็น einen Kind เพราะมันเป็น das Kind das Kind นะคะฉันมีลูกหนึ่งคน หรือ ich habe kein Geld ich habe kein Geld ทำไมไม่เป็น keinen Geld เพราะว่ามันเป็น das Geld das จะไม่เปลี่ยนอย่างที่เราบอกข้างล่างใช่ไหมเปลี่ยนเฉพาะเพศ der เพศ der เป็น den หรือ einen นะคะดูตัวนี้ er hat einen Termin ทำไมเป็น einen เพราะว่า der Termin นะคะ Termin ก็คือเป็นEr hat einen Termin ทำไมถึงเป็น einen ทำไมถึงไม่เป็น ein เหมือนข้างบนเพราะว่ามันเป็น der นะคะ Termin มาดูในส่วนของ Er hat einen Termin นะคะ Er hat einen Termin Er hat einen Termin มันเป็น einen เพราะว่ามันเป็นเพศ der นะคะมันเป็นตามกฎของ accusative ก็คือกฎของ การผันกรรมตรงนะคะก็คือจะผันเฉพาะเพศ der เปลี่ยนนะคะ Er hat einen Garten นะคะเพราะว่ามันเป็น der Garten นะคะ Er hat einen Garten Er hat einen Termin นะคะคือจาก der เป็น den นะคะ Du hast eine Hose เพราะเป็น die Hose นะคะ Du hast eine Hose ก็คือเธอมีกางเกงนะคะ eine คือหนึ่งนะคะ มีหนึ่งกางเกงหนึ่ง die Hose นะคะ นี่เป็น Singular นะ eine Hose ถ้าเป็น กางเกงสองตัวเราก็ใส่ตรงตัว n ไปนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่จุดสำคัญที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ Er hat eine Hose หรือ Du hast eine Hose นะคะ แล้วก็ du hast keine Zeit du hast keine Zeit ก็คือเธอไม่มีเวลา นะคะ เธอไม่มีเวลา เพราะว่าเป็น die Zeit นะคะ แต่เขาจะไม่พูดเวลาเขาพูดว่า eine Zeit เขาจะไม่พูดนะคะ ich hab อันนี้ก็ du hast keine Zeit คือเราไม่มีเวลานะคะจะสังเกตดูว่า das เนี่ยเพศจะไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเฉพาะเพศ der เป็น den หรือ einen นะคะ die ก็ไม่เปลี่ยนสังเกตไม่เอ่ยอันนี้ก็เป็นง่ายๆนะคะของ การ กฎของการใช้ Verb haben ที่แปลว่ามีนะคะ อะไรก็ตามเรามีอะไรก็ตามนะคะ เราถูกมี เราถูกมันมีหรือมีเรามีมันอย่างเงี้ย มันก็จะผัน มันก็เอาแค่ der เป็น den ก็พอ ส่วนอื่นไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ในส่วนของวันนี้นะคะ Verb sein แล้วก็ Verb haben im Präsens นะคะ ที่เล็กอยากจะย้ำก็คือในส่วนของ Verb sein คือกริยาที่แปลว่าเป็นอยู่คือ แล้วก็ Verb haben นะคะ ก็คือแปลว่ามี im Präsens คือในรูปของปัจจุบันที่เราจะมาเรียนกันนะคะ อันนี้ตารางนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยจำให้แม่นนะคะ เพื่อเราจะผันนะคะ ในส่วนของ ich bin du bist นะคะ ich habe du hast แล้วก็จำในส่วนของ ว่าประธานเป็นบุคคลที่ 1 บุคคลที่ 2 คลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียน Verb sein แล้วก็ Verb haben ในส่วนของที่เป็น Vergangenheit หรือว่าเป็น perfect ก็คือเป็น สิ่งหรือว่าเป็นประโยคที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งอย่างเช่น ich bin ich war ich bin gewesen นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคลิปต่อไป หรือว่า ich habe ich hatte ich habe gehabt นะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของที่ไม่ใช่ present วันนี้ เราก็มาเรียนในส่วนของ Verb sein นะคะ เป็นคำกริยาปกติในรูปแบบของปัจจุบันกาลนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะเราก็ได้เรียน ในส่วนของการใช้นะคะประโยคที่แต่งด้วย คำกริยา ในส่วนของคำกริยา sein และก็คำกริยา haben นะคะ sein ก็คือเป็นอยู่คือนะคะส่วนมากการแต่งประโยคก็ง่ายๆนะคะจะไม่มีกรรมก็คือใช้แค่ประธานบวกกริยาแล้วก็บวกคุณศัพท์ง่ายๆนะคะเช่นฉันตัวเล็กตัวใหญ่ฉันสวยฉันขี้เหร่หรือว่า มันเป็นอะไรที่บอกลักษณะมากกว่าคำคุณศัพท์ส่วนคำกริยา haben เนี่ยก็แปลว่ามีส่วนมากเวลาแต่งประโยคเนี่ยมันก็จะส่วนมากจะไม่ใช้คำคุณศัพท์แต่มากก็จะใช้คำที่ใช้แทนคำนามนะคะที่ใช้บ่งบอกสถานที่บุคคลหรือสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็ส่วนมากมันก็จะใช้กับกรรมตรงก็คือ accusative นะคะในส่วนของประโยคที่ ขึ้นต้นด้วยคำกริยา haben นะคะอย่างที่บอกว่าเราก็จะเรียนวันนี้คร่าวๆนะคะในการผันพยายามผันให้แม่นนะคะในส่วนของผันคำกริยาโดยใช้จะผันตามประธานที่อยู่หน้าประโยคแล้วก็ประธานในการเขียนประโยคนะคะพยายาม คำนามทุกตัวจะมีเพศอย่างที่เราบอกนะคะเวลามันอยู่ต้นประโยคเนี่ยมันก็จะเขียนให้เป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนของ คำกริยา ที่ ในการแต่งประโยคเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเขาเรียกอะไรนะมีที่เป็น Ausnahme Ausnahme ก็หมายถึงว่ามันก็จะมี ก็นะคะคลิปนี้ นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะได้รู้ในส่วนของรายละเอียด คร่าวๆในการใช้คำกริยาของ sein และก็ของ haben นะคะว่ามันแปลว่ายังไงมันใช้ยังไงแล้วเวลาเราผันเราจะผันยังไง ich bin du bist นะคะแล้วก็จะทำให้เราบางเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้วแต่คลิปนี้นะคะที่มาเรียนด้วยกันเราก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการทวนนะเล็กอยากจะบอกว่าเป็นการทวนเพราะว่ามันเป็นแค่ เหมือนกับ ของเก่าๆที่เราเอามาเล่าใหม่นะคะเป็นการเล็กก็เป็นการทวนของตัวเล็กด้วยแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เรียนด้วยกันนะคะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็แชร์แล้วก็มาบอกกันด้วยเพื่อว่าเราจะได้ปรับปรุงข้อผิดพลาดนะคะแล้วก็เจอกันนะคะอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะเช้า